เธอกักใจฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเรามีแค่เรา right now we're doing fine เราแค่เธอไม่ต้องการ feel ร้อนเธอจะเป็นเราฉันพร้อมเธอที่ไม่ที่ไว้ฉันก็พอ ฉันจะไปเธอจะมาต้องสิ่งกันไม่มีปัญหาจะไม่งอนไม่น้อยเสียเวลา Cause I don't mind แค่มีเธอเอาไว้อยู่เป็นที่สบายใจกันไม่ต้องคิดอะไรกว่านั้น Anytime แค่เพียงเธอทักมาและฉันจะไปหาเธอทันที ให้เธอเป็นคนสำคัญที่ฉันนั้นไว้เท่านั้นไม่เคยมาเป็นแบบนี้กับใครที่ไหน ขอเธอเป็นเธอฉันขอแค่ว่าเธอช่วยพอไม่ต้องให้ใครเป็นสำคัญตอนนี้ที่ฉันไม่ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเรามีแค่เรา right now we're doing fine เราแค่เธอจะไม่ต้องการ feel oh yeah
เคลียร์ไม่ต้องมาหึงไม่ต้องมาห่วงตาม feel แฟร์ๆแล้วก็คิดเดินเข้ากันแบบชิว
I don't mind, I don't mind if you see someone else, that's fine, that's fine, cause I know myself.
ก็กันในประมาณมองใครไม่มาครับเขาแค่เราเข้าใจเขาแค่เราไว้ใจไม่ได้กลัวใครมองรู้ใครจะเป็นสบายสบาย free from relationship
ให้เธอเป็นคนสำคัญที่ฉันนั้นไว้เท่านั้นไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครทั้งนั้น ขอเธอเธอฉันขอแค่ว่าเธอจะพอไม่ต้องไปความสัมพันธ์ตอนนี้เธออยากให้ฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเรามันมีแค่เรา right now we're doing fine เราแค่เธอไม่ต้องการ feel oh yeah เธอกักที่ฉันไม่ไปไหน สถานะที่ไม่มีสถานะ รักเรามันมีแค่เรา right now we're doing fine เราแค่เธอไม่ต้องการ feel oh yeah
ขอเสียงปรบมือกับ BUS Because of You I Shine ก็ถือว่าเป็นการโชว์ครั้งแรกเลยนะสำหรับเพลงกั๊กนะครับ No Status Status จาก BUS นะฮะ น้องๆทุกคนนี่ก็ต้องไปทำเล็บเจลกันนะ ทำเล็บเจลกันหมดเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะ น้องเน็กซ์ การทำเล็บเจลมันเป็นยังไง
ครับ
นี่คือทำครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะ
ก็ผมคิดว่าเป็นครั้งแรกของใครหลาย ๆ คนใน BUS ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าผมเองเนี่ย เคยทำเล็บมาก่อนแต่ว่า
จริงป่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเป็นเมื่อนานมาแล้วเป็น paint เล็บเฉยๆแต่ครั้งเนี้ยครั้งแรกที่ได้ติดเล็บเจลจริง
ครับ อ๋อ
ๆครับผม
อ่า
ใช่มันก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่ เหมือนกัน
ค่อนข้างเดี๋ยวนี้เล็บเจลมันนูนขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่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 
มันให้ความรู้สึกเหมือนทำเหมือนแบบเวลาทำขนมอะแล้วแบบเอาขนมชั้นมาแปะ
มาแปะแบบบีบบีบใส่
เออ อะไรประมาณนั้นแต่ว่าทำแล้วมันเข้ากับทุกคนมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าน่ารักน่ารักมากครับ
นะ น่ารักมากๆแล้วก็เข้ากับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยนะครับ พูดถึงมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับ อยากถามคุณคอปน้องคอป เปอร์
Yes sir
เดี่ยวเปอร์ของพี่
ครับผม ครับ
การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับเปอร์
ครับก็การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่าคือปกติเราจะถ่ายทำมันแค่ สิบสอง คนใช่ไหมครับ แต่ว่ารอบนี้นี่คือเรามีพี่ๆ GELBOYS มาด้วย ก็คือจาก
เออ
สิบสอง เป็น สิบหก ครับ
สิบหกแล้ว
ใช่ก็คือรู้สึกว่ากองแบบบรรยากาศสนุกมากครับ แล้วก็
ครับ
ชอบตรงดีไซน์ตรงเขาเรียกว่าด้านหลังมันจะมีการ paint สีด้วย
เออ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยงามดีครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหมน่าจะชอบกันนะ อ๋อชอบ GELBOYS เหรอชอบชอบครับ
<laughs> เอาคือไปทางเล่นเองตบเองชงเองทุกคนยังว่าชอบไหมสรุปชอบใคร
ชอบไหมครับ
ชอบทั้งหมดเลย
โอเคนะ
ปกติ BUS is สิบสอง นะครับ แต่ว่าในเพลงกั๊กเนี่ย BUS is สิบหก นะครับ มี GELBOYS ทั้ง สี่ คนเข้ามาด้วยนะครับ เอาล่ะในๆวันนี้ก็ BUS มากันเยอะๆเลย มากันเยอะมากๆเลยนะครับ อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ บ้างครับวันนี้ BUS ครับ
ครับผมก็อยากจะบอกว่า ก็ตั้งแต่ปีใหม่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากบอกว่าคิดถึงฮะแล้วก็พอเหมือนเราไม่ได้ออกมาแบบเจอทุกคนมานานแล้วพอช่วงนี้เราก็ยุ่งกับการเตรียมตัวคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ก็ พอวันนี้ได้เจอทุกคนอีกทีแบบนี้ก็ดีใจมากๆครับก็ ครับผม
อ่า นี่คือจินวุกฮยองนิม เออ รับรองว่าคือช่วงนี้เนี่ยอาจแต่จริงๆก็ถือว่าดีที่ได้เจอกันในเดือนมกราเฮ้ย นี่มกราได้ป่ะเนี่ย นี่กุมภาแล้ว คือเป็นต้นกุมภาแล้ว แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาน้องๆ BUS เนี่ยก็ได้ไปพักผ่อนเนาะ ได้ไปพักผ่อนได้ท่องเที่ยวกันนะครับ เกือบเกือบสองอาทิตย์เลย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ทำให้น้องๆได้มีเวลา recharge แล้วมาปล่อยปล่อยพลังนะครับให้กับ BUS อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายมีใครอยากจะฝากอะไรถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยไหม GELBOYS สถานะกั๊กใจครับ โยนไปที่ใคร โยนไปที่ใคร ในนี้เนี่ยเขียนว่าเป็นน้องมาร์กนะ นี่ไง นี่มาร์ค มาร์คต้องฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้สักหน่อยแล้วล่ะเนี่ย ใช่
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง GELBOYS เนี่ยครับก็เป็นเพลงของเออก็เป็นหนังซีรีส์ของเพื่อนๆเราเอง แล้วก็พวกเราก็เป็น คนร้อง โอ เอส ที นะครับก็ฝากเพลงผลงานของ อ๋อแล้วก็เป็นเพลงเป็นผลงานของพี่บอสกูโนเนี่ยนะครับ ก็ ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
เออขอบคุณด้วยครับ นี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่บาสมีโอกาสได้มาถ่ายทอดความเป็นวัยรุ่นยุคนี้กับเพลงกั๊กนะครับ Original Soundtrack ของเพลงเพลงนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมไปดูนะซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ วันนี้ขอบคุณบาสมากๆนะครับ ที่มาแสดง Original Soundtrack ให้เราดูกันสดๆ ถึงนี่เลย ขอเสียงกับ BUS Because of You I Shine